ครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้ผมผ่านมาเห็นฟาร์มหนึ่งนะครับ ชื่อบุญถมฟาร์ม เพิ่นควายแม่หนึ่งกำลังคลอดลูกนะครับ แต่ว่าออกมาแล้ว ลูกออกแล้วจังค่อยออกมาดอกว่าจังค่อยเห็น ขออนุญาตถามชื่ออันเจ้าของควายจังหน่อย เอาชัดๆ เอาเจาะๆ ชื่อหยังน้อ
จ้ะ ชื่อธัญลักษณ์ อุทัยแสน ชื่อเล่นชื่อเดียจ้ะ
ชื่อเดียนี่เป็นเจ้าของฟาร์มนี่หรือว่าเป็นลูกเจ้าของฟาร์ม
จ้า ก็เป็นลูกเจ้าของฟาร์มเลยจ้ะ
อ๋อ ก็อยู่ในเครือเดียวกัน ก็ซ้ำว่าเป็นเจ้าของก็ว่าได้
จ้ะ ซ้ำเป็นเจ้าของเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้อันที่อันจับอยู่ในนี่นี่ ฮู้ชื่อมันบ่ มันชื่ออีหยัง
แม่เดือนเพ็ญจ้ะ
แม่เดือนเพ็ญ
จ้ะ
แม่เดือนเพ็ญมื้อนี้คลอดลูกออกมา เป็นตัวผู้ตัวแม่เหรอ
ตัวผู้จ้ะ
เป็นตัวผู้ อันนี้ลูกช้างอุดร เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อย ลูกบักช้างอุดรนะครับ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งลูกบักช้างอุดร เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้วัดเนาะว่าสูงส่ำใด ขาก็ได้ เบิ่งขาก็ได้ ข้อก็ได้ ขาได้ ข้อได้ หน้าได้พอเบิด ได้พอเบิดช้างอุดรนะครับ นี่หัวก็ออกมื้อนี้แล้วครับ หัวก็ยืนได้ หัวก็แข็งนะครับ คาดว่าคงสิเป็นพ่อพันธุ์อยู่ในนี่ เพราะมันเป็นตัวเถิกนะครับ เจ้าของที่จับยืนบอกชื่อจังน้อยได้บ่ ชื่อหยังเหรอ
ครับ สุริยะโชค โคตุลาครับ ชื่อเล่นชื่ออุ้มครับ
โอเคครับ สุริยะโชค ผู้ดูแลผู้แย่ง นี่ครับแม่มันนะครับ แม่เดือนเพ็ญ แม่เดือนเพ็ญนี่สูงเท่าใดบุญ
สูง 138 ครับ
138 โอ้ กระบนตัวน้อยได้นี่คุณนะ เยี่ยมม่องเลยวันต่อไปให้พี่น้องเบิ่งอย่างจุใจ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหาง หางก็ได้นะครับ นี่หางก็ได้ ได้เบิดนะครับ หูหัวหางแม่มันก็ได้ลูกออกมาใหม่ว่ามันปาดแปรกันเลยกับบักช้างอุดร <laughs> ในฐานะที่คำบอดมาเมื่อเห็นช้างอุดรแล้วไม่เห็นลูกช้างอุดรนี่ ว่ามันปาดแปรกันเลยวันต่อไป ครับพี่น้องเบิ่งเต็มตาอีกเด้อ อันนี้ก็ได้ นี่นะครับ พ่อก็งาม ลูกก็งาม ให้พี่น้องเบิ่งเต็มตา เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ เดือนเพ็ญ แม่ลูกบักช้างอุดร ท่านตั้งชื่อไปเนี่ย ลูกช้างอุดร
ไพงามครับ
ชื่อไพงาม
ครับ น้องไพงาม
โอ้ น้องไพงามมาท่านคุณครับ เล่าก็นับแต่ที่แข็งมือแข็งเว้นไปแล้วครับ
เป็นนางไก่
เอาให้พี่น้องเบิ่งทางพี่แล้วมาเบิ่งทางพี่อีกครับ พี่น้องสิได้เห็นชัดๆ จะๆ จะๆ นะครับ พี่น้องเซียนงัวเซียนควายทั้งหลายอยากสิชมจะๆ นี่ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เลยครับ ส่วนพี่น้องมาเดี๋ยวนี้นี่บ่ทันประกาศขายเด้อ สิบอกไว้ก่อนเด้อ <laughs> ถ้าสิมาคุยเรื่องราคานำเขาเจ้า ได้ยินว่าบ่ทันได้เว้าราคาว่าซั่นว่านี่ นี่นะครับ เบิ่งฟังทั้งพี่ เบิ่งหน้า ไพงาม
โอ้ย โอเค ขวดยังจับกลางกระบาลเลย
โอ้ นั่นน่ะ เอา สวยสวย
วันเดียว
คือกันคัก
อัตลักษณ์ว่าได้มา หน้าแต้มแจ่มจ้ำมาเบิด เอาส่งหมด
มันปาด มันปาดแปะเลยวันต่อไป หู ขา ข้อ ทั้งเบิดพุ่นนะ กำลังยืน ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลย เบิ่งอย่างเต็มตาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ เอาพี่น้องเห็นนี่คลิปนี้แล้วก็ เจ้าของฟาร์มทั้งสองท่านยืนแล้วก็อำลา FC บัดดี FC ก่อนจบจังหน่อยนะ
ครับสวัสดีครับ
ก็คลิปนี้กับพี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด แชร์ให้ในเด้อครับ ครับขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ก็คงที่จบไว้แต่เพียงส่ำนี้สวัสดีครับ